สวัสดีค่ะ ป้าอร พี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรไม่ได้ทำอะไรนะคะ อยากจะมาคุยเรื่องลุงพลตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ ตั้งแต่แรกๆ เกิด น้องเขาเกิดอยู่บ้านหนองแวง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เกิดอยู่บ้านหนองแวงนะ สามแยก เป็นสามแยก วันนั้นน่ะ มีเป็นบุญด้วย บุญผะเหวดบ้านเฮาอะนะ เพิ่นฮ้องว่าบุญผะเหวดเนาะ แห่ช้างแห่ม้านะ มื้อนั้นแม่เจ็บท้องแฮงแฮง แม่เจ็บท้อง บัดนี้มื้อนั้นหั้นบุญบ้านเขาเจ้าบุญแห่ผะเหวด บุญผะเหวด บุญบ้าน บุญผะเหวด บุญใหญ่ แห่ช้างแห่ม้ามา บัดนี้แม่ก็เลยเจ็บท้อง บัดนี้ โอ้ย เรียกรถโรงพยาบาลมาบ่ทัน แม่คลอดออกกลางทางเลย บ้านสามแยก บ้านหนองแวง คลอดอยู่สามแยกเลย ผู้ใดไปเบิ่งก็สิเจอดอกเด้อ ถ้าแม่นไปทางบ้านแวงก็ได้ อำเภอวานรนิวาสหั่น สิเป็นสามแยกดอก แยกบ้านโคกก่อง แยกคำตากล้า แยกวานรนิวาส ก็เลยเป็นนั่น เกิดใส่สามแยก พ่อกับแม่ฮ้องเพิ่น มื้อเพิ่นเกิดมาเพิ่นฮ้องบักสามแยก ว่าซั่นว่า <laughs> ฮ้อง
อีแม่ดูดิ เว้าแล้วแม่หัวดิ
เกิดมาก็เกิดมาอยู่สามแยกเนาะ เกิด เว้าง่ายๆ ว่าได้เหี่ยเนาะ เหี่ยใส่ทางอะนะ ทางก็ทางสามแยกบัดนี้ <laughs> พ่อกับแม่ก็เลยฮ้องว่าบักสามแยก <laughs> บัดนี้ก็พออันเขาเจ้าแห่ช้างแห่ม้ามา เขาเจ้าเลย โอ้ย ว่าซั่น มีคนคลอดลูกเด้อ ว่าซั่นว่า แม่ใหญ่พา บ้านวังเยี่ยม ว่าซั่นว่า แม่พาล่ะ แม่พา วิภาล่ะ คลอดออกมา ไชยพลนี่ล่ะ ออกมา โอ้ย ผู้บักใหญ่ขาวจูนพูนอยู่แหม <laughs> ผมก็แดงๆ ได้ เพิ่นออกมาเนี่ย คนคนนี้บ่ค่อยมีผมดอก แต่ว่าใหญ่มาได้จักเล็กจักน้อยก็ <coughs> เป็นตาแพงได้ เพิ่นยังน้อยๆ ลุงพลน่ะเป็นตาแพง ตาแพง ขาวขาว เฮ็ดปุลุอยู่แหม เฮ็ดอ้วน เฮ็ดปุลุอยู่ เลี้ยงง่ายง่าย <coughs> เลี้ยงง่าย เว้าก็ง่ายง่าย ใช้ก็ง่ายง่าย <laughs> ใหญ่ขึ้นมาสักพักหนึ่ง โรงเรียนอยู่ ป.1 ป.2 นะ โอ้ย ผมก็แดงๆ ซะละ <laughs> ฉายาบัดนี้พ่อกับแม่ก็เปลี่ยนชื่อให้อีก จากบักสามแยก สามแยกอันอำเภอวานรก็มาเป็นบักหัวแดงบัดนี้หั่น <laughs> หลายชื่ออยู่เด้คนคนนี่นะ จักบักสามแยก จักบักหัวแดง <coughs> เว้าหลายก็คอแห้งเนาะ เว้าเรื่องน้องมาแล้วก็ได้ว่า เลี้ยงง่าย เป็นคนเลี้ยงง่าย เป็นตาแพง เป็นตาฮัก ขาวจูนพูนอยู่ ใหญ่ขึ้นมาเท่าใด ใหญ่ขึ้นมาเท่าใดแฮงหัวเพิ่นแฮงแดงบัดนี้ โอ้ย ปานฝรั่งน้อยแหม พวกเอื้อยพวกอ้ายก็เลยฮ้องเพิ่นว่า โอ้ย บักหัวแดงเอ้ย ว่าซั่นว่า ซุมื้อนี่ก็คือกันเด้อ พี่บังอรก็ยังฮ้องเพิ่นอยู่เด้ ฮ้องชื่อเพิ่นอยู่ บักหัวแดง บักหัวแดง นี่เพิ่นก็หันวืบแล้วตั๊ว <laughs> ลางเทื่ออันฮ้องชัยพล ชัยพลเนี่ย เพิ่นบ่หันเด้ บัดหาพี่อรฮ้องเพิ่นว่า บักหัวแดง ว่าซั่นว่า หันวาบเลยแหม หันวึบเลย นี่ล่ะฉายาเพิ่นเด้อ บ่ต้องฮ้องว่าลุงพลก็ได้ดอก <laughs> ฮ้องว่าลุงหัวแดง <laughs> มีเรื่องสิคุยสิเว้าเรื่องเพิ่นหลายเด้ มื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ซะก่อนเนาะ <laughs> อยากหัวแฮง มีเรื่องเว้าหลายๆ เรื่องชัยพลน่ะ แต่ยังน้อยๆ น่ะ มื้อนี้อันป้าอรพี่สาวลุงพลน่ะ ขอจบแค่นี้ซะก่อนเด้อ จบไปหัวซะก่อน บ่แม่น <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรแหน่เด้อ พี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ